ปรับการกินที่ง่ายที่สุดเพื่อปั้นหุ่นที่ดีนะครับ คือผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าเท่าที่ผมลองสังเกตคนรอบข้างนะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินนะครับ ที่คนส่วนใหญ่เขาหุ่นกันแบบคล้ายๆว่าอพังเลยแล้วกัน <laughs> คือที่คนส่วนใหญ่เขาหุ่นพังเนี่ยเพราะเขากินแป้งเยอะกว่าโปรตีนครับ หรือบางคนโปรตีนคือกินน้อยมาก คุณลองไปเช็คดูได้เลยนะ ลองเช็คจากอาหารการกินของตัวเราก่อนก็ได้นะครับ ว่าเราเป็นคนหนึ่งที่กินข้าว แล้วกับข้าวมันน้อยหรือเปล่ากับข้าวคือหมายถึงพวกเนื้อสัตว์ซึ่งมันก็คือโปรตีนนั่นแหละ และวิธีที่ปรับที่ง่ายที่สุดเลยนะ ก็คือการที่เราฝึกที่จะกินโปรตีนให้มากกว่าแป้งนั่นเองละครับ ลองปรับจากอาหารในจานนะ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่กินโปรตีนเนี่ยเนื้อสัตว์น้อยมากเลยเพิ่ม ถ้าเพิ่มจากเนื้อสัตว์ไม่ได้เพิ่มจากไข่หรือจากอะไรก็ได้ และข้าวถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่กินเยอะเกินก็ค่อยๆลด จากปกติกินข้าวเยอะแค่ไหนค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวคุณคอยดูได้เลยว่ารูปร่างคุณก็จะผอมลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำไปจนกว่าเราจะพอใจในรูปร่างเราแล้วอ่ะ เออโอเค ประมาณนี้แล้วกัน แต่แน่นอนนะครับว่าเราก็ต้องควบคู่กับการออกกำลังกายนะ เพราะการออกกำลังกายจะทำให้เราเห็นผลจากการคุมอาหารได้ง่ายขึ้น ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองเอาไปปรับดูนะครับ